สวัสดีครับ ส่งท้ายปีเก่าเอาให้ถ้วน ทำในสิ่งที่สมควรทำให้ได้ มีอะไรค้างคาภายในใจ ให้ระบายในทันใดอย่าค้างคา มีอะไรพลาดพลั้งไปให้ขอโทษ เขาพลั้งมาก็อย่าโกรธอย่าถือสา ทุกสิ่งอย่างที่ก่อการผ่านมา ถ้าเกินเลยโปรดเมตตาโปรดการุณ ขอขอบคุณญาติมิตรที่ชิดใกล้ คอยดูแลใส่ใจให้ไออุ่น ขอบคุณครอบครัวคอยค้ำจุน เป็นคู่บุญสร้างสรรค์จำนันจา ขอบคุณมวลมิตรที่คิดห่วง ที่เฝ้าคอยถามทวงคอยห่วงหา ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่เมตตา ท่านห่วงใยตลอดมาด้วยเจตจริงใจ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่โอบเอื้อ ที่เกื้อหนุนเอื้อเฟื้อทั้งไกลใกล้ ขอบคุณทุกๆท่านอย่างจริงใจ ขอบคุณโรคภัยที่ย้ำเตือน ส่งท้ายปีเก่าเอาทุกสิ่ง คือความจริงที่สำคัญอันเสมือน สัญญาณภัยอันตรายอย่าได้เลือน ได้ใช้เตือนตนและเพื่อนถึงโทษภัยครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ไม่ชอบก็อย่าไปรับรู้ ไม่สบายใจก็อย่าไปดู ไม่นิยมก็อย่าไปตัดสิน ไม่อยากได้ยินก็อย่าไปฟัง ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปเถียงนะครับ